เจ๊กุ้งนะคะ เจ๊กุ้งค่ะ เจ๊กุ้งมีอาการปวดแขนนะคะ ปวดแขนข้างขวาค่ะ ปวดแขนข้างขวานะคะ มาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ปวดแขนข้างขวานี้นะคะ ปวดมาด้านนี้นะคะ เจ๊กุ้งคิดว่าน่าจะเกิดจากอาการนิ้วล็อก <laughs> นิ้วล็อกจากการน่าจะเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะ น่าจะเล่นโทรศัพท์เยอะ เจ๊กุ้งปวดแขนด้านขวาแล้วขึ้นมาที่นิ้วนะคะ รู้สึกปวดมากเลยนะคะ ปวดมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว น่าจะเกิดจากการเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะ <laughs> เล่นโทรศัพท์เยอะค่ะ เมื่อก่อนเจ๊กุ้งจะต้องว่าเด็กๆที่บ้านนะคะ ว่าลูก2คนว่าอย่าเล่นโทรศัพท์เยอะนะลูกนะคะ ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่เป็นเองนะคะ คุณแม่เป็นเอง คราวนี้เนี่ยเจ๊กุ้งก็นั่งคิดว่าเจ๊กุ้งจะทำยังไงดีเนาะกับอาการปวดแขนข้างขวาของเจ๊กุ้งนะคะ เจ๊กุ้งก็จะพาไปดูนะคะ ว่าเจ๊กุ้งจัดการปวดแขนข้างขวา 2 สัปดาห์มาแล้วนะคะ เจ๊กุ้งทำยังไงนะคะ ลองไปดูกันนะคะ วิธีนี้เป็นทางเลือกนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หรือว่าจะเลือกทางอื่นก็ได้นะ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ลองดูนะคะว่าจะทำแบบเจ๊กุ้งหรือเปล่า ตามไปดูเลยค่ะว่าเจ๊กุ้งจัดการกับแขนข้างขวาเจ๊กุ้งยังไงนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ
โอเค54นะครับวันนี้มาด้วยอาการอะไรครับ
ปวดแขนข้างนี้มากเลยค่ะ ป
ตัวปวดฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
วดด้านนี้ค่ะคุณหมอ
ปวดตรงไหนเหรอครับชี้ให้ดูได้ไหมครับ
ป วดตรงนี้ <laughs> เนี่ยปวดมาก
อ๋อ
ครับ
ไม่กล้ามเนื้อฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคปวดร้าวไปถึงฝั่งไหนครับข้างล่างหรือข้างบนหรือเปล่าครับ
โอ้ ปวดขึ้นบนล่างนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าจะปวดตรงนี้มากมากเลย
ปวดตรงบริเวณนี้มากนะครับโอเคแล้วมีตรงอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ ปวดตรงนี้
มีอาการอะไรอย่างอื่นร่วมอีกไหมครับแบบปวดท้องปวดหัวเวียนหัวอะไรอย่างงี้มีหรือเปล่า
ไม่มีค่ะหมอ
โอเค
<laughs> ปวดตรงนี้
เป็นมานานหรือยังครับ
เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
1 อาทิตย์นะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวานไปฝังเข็มเรียบร้อยแล้วค่ะ อาการปวดเกร็งก็ดีขึ้นนะคะ แต่คุณหมอจะนัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ คิดว่าจะไปอีกครั้งนะคะ ตามที่คุณหมอนัดนะคะ เพราะอยากจะรักษาให้ครบคอร์สนะเราจะได้รู้อาการเป็นไง แต่ว่าเห็นผลค่ะ อาการปวดเกร็งดีขึ้นค่ะ ไม่ปวดทรมานแล้วนะคะคุณหมอนัดอีกค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปอีกครั้งนะคะ แล้วถ้าเกิดไปแล้วจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ